สวัสดีนักกู้พันใหม่ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าแล้วกันนะครับว่าในช่วงนี้นะครับ โปรโมชั่นของสามบอร์ดแบนเนี่ยทีบอร์ดแบนเนี่ยที่เอา point เนี่ยไปแลกเป็นของเนี่ยมีอะไรคุ้มบ้าง ก็ปัจจุบันนะครับผมก็เป็นลูกค้าเน็ตของ ทีบอร์ดแบนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่แอปกันเลยนะครับ ในแอปของทีบอร์ดแบนเนี่ย มันก็จะขึ้นมาว่าเรามียอดค้างเท่าไหร่นะครับ มันก็จัดการ ชำระค่าบริการนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราชำระค่าบริการเนี่ย มันจะมี point สะสมนะครับ ซึ่ง point เนี้ยมันจะมีวันหมดอายุ แล้วก็ point เนี้ยเนี่ยมันสามารถเอาไปซื้อสินค้าและบริการต่างๆนะครับ บนห้างได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า point เนี่ยมีลักษณะเป็นยังไง กดเข้าไปที่คำว่าแลก point นะครับ พอกดเข้าไปเสร็จเนี่ย มันก็จะมี point เรานะครับ ที่จะหมดอายุอยู่ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ปีนี้ก็คือ สี่ร้อยสิบเก้า point แล้วก็หมดปีหน้าอีก ยี่สิบเจ็ด point นะครับ ก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด point เนี่ยจะมีอายุประมาณ สอง ปีนะครับ ก็ถ้าไม่ใช้ก็ จะหมดอายุนะครับ ทีนี้เราสามารถ เอา point เนี่ยเป็นส่วนลดค่าบริการได้นะครับ ก็สามารถเอามาใช้แบบนั้นได้ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็เอาไปแลกเป็นสินค้าและบริการได้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ไปเดินเล่นที่ Big C นะครับ ก็ไปจัดการเกี่ยวกับบัญชีธนาคาร แล้วก็เช็คให้ point เราเหลือเยอะเนาะ เหลือเกือบพัน point ก็ไปหาสินค้าบริการแลกนิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมแลกในวันนี้ก็คือ แมคโดนัลล์ นะครับ ใช้ สองร้อยสี่สิบ point นะครับ ถ้าเราไปซื้อกินเนี่ย แมคโดนัลล์ เนี่ยก็จะร้อยกว่าบาทนะครับ ร้อยสี่ ร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็รายละเอียดอันนี้เนี่ยผมว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ มีอายุถึง สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็มีเวลาประมาณ สอง เดือนนะครับ ก็ลูกค้าที่บอร์ดแบนนะครับ ก็ใช้ สองร้อยสี่สิบ point นะครับ ก็เลือกสั่งชุด มูลค่า สองร้อยสิบสาม บาทนะเขาบอกมานะครับ ที่ผมแลกไปก็จะเป็นชุดซามูไรเบอร์เกอร์หมูเบอร์เกอร์หมูนะครับ ก็มีอีกหลายๆชุดให้เลือกนะครับ ก็เวลาแลกก็สามารถไปแลกได้ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ ถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ก็เอาไปแลกชุดนี้ก็ใช้แค่ สองร้อย กว่า point ก็เหมือนได้กินของฟรีมูลค่า สองร้อย นะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ เวลาเราไปเดินห้าง อยากจะกินอะไรแพงๆ ไม่จ่ายตังค์นะครับ ในเซตนี้เนี่ยมันก็จะมี สาม อย่างนะครับ ก็คือเบอร์เกอร์ชิ้นไม่ใหญ่นักนะครับ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายอันหนึ่ง แล้วก็มีโค้กมาให้แก้วหนึ่งนะครับ ผมก็นั่งทานที่ร้านนะ นอกจากนี้เนี่ย ที่บอร์ดแบนเนี่ยก็ยังมีโปรโมชั่นร่วมกับพวก ชมหนังนะครับ ในเครือ เอส เอฟ นะครับ สวนผักโอกระจูนะครับ แล้วก็เป็นพวกซูชินะครับ ชินคันเซ็น แล้วก็สตาร์บัคก็ได้นะครับ ใครอยากไปนั่งกินสตาร์บัคก็ใช้ สองร้อย point ก็ได้ส่วนลดนะครับ มูลค่า หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็อยากไปนั่งชิลสตาร์บัคไปทำงานไปเล่นเน็ต ก็เอา point นี้ได้นะครับ ไปแลก หรือมันก็จะมีหมวดอื่นๆนะครับ ก็คือ Up Speed นะครับ ซึ่งผมใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่ผมอยู่เนี่ย speed มันคือสูงสุดแล้วไม่สามารถเอา point ไปแลกเป็น speed ได้ แต่สำหรับใครเนี่ยที่พื้นที่ up speed ได้นะครับ ก็ลองอัพดูนะครับ ใช้ point นิดเดียวถูกกว่าไปเพิ่มแพ็กเกจเน็ตเดือนละหลายร้อยนะครับ หรือไม่ก็จะใช้ Wi-Fi ก็ได้นะครับ แต่ที่ผมอยู่ก็ไม่มี Wi-Fi ที่บอร์ดแบนด์นะครับ เราเตอร์อันนี้เขาก็แถมมาเราไม่ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีของพรีเมียม ซึ่งผมก็มองว่ามันเป็นถุงผ้าธรรมดาไม่ได้พรีเมียมนะครับ รอบที่ผ่านมาเหมือนผมจะได้ร่มอะไรดูพรีเมียมกว่านี้อีก แล้วก็มีพวกอาหารที่ผมโชว์ไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปบริจาคให้ได้นะครับ โดยขั้นต่ำก็คือใช้ สิบ point เพื่อบริจาคนะครับ ให้กับสมาคมต่างๆ ซึ่งมี สาม สมาคมก็คือ ผ่าตัดโรคหัวใจนะครับ ในมูลนิธิโรคหัวใจสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับ แล้วก็เกี่ยวกับช่วยเหลือและจัดสวัสดิภาพสัตว์นะครับ ก็หวังว่าเนื้อหาตรงนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ผมจะไม่ได้ตอบแชทหรือว่า ไลน์ เท่าไหร่นะครับ หากมีอะไรก็พิมพ์คำถามมาใน ไลน์ ได้เลยนะครับ พิมพ์ให้ละเอียดก็ถ้าผมมีเวลาหรือว่าเห็นว่ามันมี point ที่จะตอบ ผมก็จะตอบกลับไปให้นะครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับคำเตือนในการขอสินเชื่อนั้นควรกู้จากแหล่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรองรับ เนื่องจากการกู้นอกระบบหรือว่าแอปที่ไม่ได้รับการรองรับนั้นมีความเสี่ยง หากสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่ แอดนักกู้พันธ์ใหม่